สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสอนเนื้อหา เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่แปดก่อนนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันค่ะ คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา โดยมีการเผยแผ่เข้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระพุทธศาสนาจึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ขัดเกลาพฤติกรรมและอุปนิสัยในทางที่ดีให้เกิดขึ้นกับคนในสังคมค่ะ เช่น ทำให้ผู้คนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเมตตากรุณา นอกจากนี้ พระพุทธศาสนายังมีอิทธิพลต่อขนบธรรมเนียมประเพณี และพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยค่ะ เรามาดูว่าพระพุทธศาสนานะคะส่งอิทธิพลต่อประเทศไทยของเรานะคะในด้านไหนบ้างนะคะ เริ่มจากด้านแรกค่ะ อิทธิพลของพระพุทธศาสนาต่อศิลปะแขนงต่างๆ เช่น ภาพแรกที่นักเรียนได้เห็นนะคะ เรียกว่าพระอุโบสถค่ะ ภาพที่สอง เจดีย์ และภาพที่สามคือพระพุทธรูปนะคะ ทั้งสามภาพนี้นะคะ เป็นผลงานศิลปะนะคะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ ต่อมานะคะ อิทธิพลของพระพุทธศาสนาต่อประเพณีในภาคต่างๆ ภาพแรกค่ะ เรียกว่าประเพณีอะไรคะ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ ภาพที่สองคือการทำบุญตักบาตร และภาพที่สามการเวียนเทียนนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งสามประเพณีนี้นะคะ ก็ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ พระพุทธศาสนายังมีส่วนช่วยขัดเกลาจิตใจและอุปนิสัยของคนไทยด้วยนะคะ ภาพแรกนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ มีเด็กสองคนกำลังปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ซึ่งการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นลักษณะนิสัยของคนไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางพระพุทธศาสนาค่ะ ภาพที่สองนะคะ เด็กสองคนกำลังทำอะไรคะ พวกเขากำลังทำความสะอาดนะคะ ซึ่งครูกิฟคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ อาจจะเป็นเขตลานวัดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่งค่ะ และภาพที่สามค่ะ เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังไหว้ผู้ใหญ่อย่างอ่อนน้อม ถ่อมตนมากๆเลยนะคะ ซึ่งจากทั้งสามภาพนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะนิสัยของคนไทยค่ะ เป็นลักษณะนิสัยที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นักเรียนมีการบ้านนะคะ นอกจากการบ้านในหน้าที่เจ็ดแล้ว นักเรียนยังมีการบ้านอีกหนึ่งหน้าค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ไปหน้าที่สิบสองค่ะ ในหน้าที่ สิบสอง นะคะ ครูกิฟจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ โจทย์บอกว่าเขียนสรุปใจความสำคัญให้สมบูรณ์ ซึ่งมีด้วยกันสองหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกนะคะคือประวัติศาสนาค่ะ ประวัติศาสนาจะมีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ ช่องแรกคือพระพุทธศาสนา ช่องที่สอง ศาสนาอิสลาม ช่องที่สาม ศาสนาคริสต์ และช่องที่สี่ ศาสนาฮินดูค่ะ ซึ่งในสี่ช่องนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนศาสดาแล้วก็คัมภีร์ของแต่ละศาสนานะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมทั้งสี่ช่องนี้ค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเปิดดูจากหนังสือเรียนนะคะ หรือจะดูจากคลิปที่ครูกิฟได้สอนทบทวนไปก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อที่สองด้านล่างนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามช่องนะคะ ช่องแรกเป็นแหล่งกำเนิดงานบุญประเพณีในภาคต่างๆ เช่น ให้นักเรียนยกตัวอย่างประเพณีที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ เขียนยกตัวอย่างมาสามประเพณีนะคะ หัวข้อที่สอง เป็นแหล่งกำเนิดงานศิลปะแขนงต่างๆค่ะ และหัวข้อที่สาม มีส่วนช่วยขัดเกลาจิตใจและอุปนิสัยของคนไทยค่ะ ทั้งสามช่องนี้นะคะ ให้ยกตัวอย่างช่องละสามตัวอย่างนะคะ อย่างช่องที่สองก็ให้เขียนตัวอย่างผลงานศิลปะนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ และช่องที่สามให้เขียนตัวอย่างนิสัยนะคะ ลักษณะนิสัยของคนไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะดูจากหนังสือเรียนหน้าแรกๆ หรือจะดูจากคลิปที่ครูกิฟได้สอนไปแล้วก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีงานเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ครูกิฟลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ